น้องๆ คนไหนนะครับที่ต้องการจะซื้อรหัส ฟรีไฟ หรือว่าต้องการที่จะขายรหัส ฟรีไฟ นะครับผมแล้วก็ยังไม่มีเพจดีๆ พี่มีเพจมานำเสนอครับกับเพจโซนเกมนะครับผมเพจนี้นะครับผมรับรองเลยการันตีนะครับได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เกรียนนะครับผมและที่สำคัญนะครับรหัส ไอ ดี ที่นี่ราคาเป็นกันเองมากนะครับอย่าลืมนะครับผมพี่ขอฝากเพจนี้ไว้ด้วยล่ะส่วนลิงก์นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะเอาละครับผมก่อนอื่นพี่ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีชาวกรีน่าฟรีไฟที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมเราอยู่กับช่อง หนึ่งเก้าเก้าแปด Z A เคบัตฟักเกอร์กลับไปในคนเดิมอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้นะครับเราจะพาไปดูในส่วนของปืนที่จะมีการเข้ามาใหม่นะครับในส่วนของการอัปเดตปืนสกาตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่สามารถอัปเดตได้นั่นเองนะครับถ้าใครอยากรู้แล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด subscribe ไว้พี่ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมสามารถเข้าไปดูได้ที่คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตัวไอและก็ท้ายคลิปอีกเช่นเคยนะครับผมอันนี้ก็เป็นโค้ดกล่องสุ่ม skin ปืน Creator Gun Box สามารถใส่ได้จนถึงวันจันทร์เลยนะครับบอกเลยว่าสายพีอ่ะช่วยสายฟรีห้ามพลาดนะครับสำหรับโค้ดนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเพื่อการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยไป เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ skin ปืนใหม่สกาไททันไม่ใช่สกาไททันสิเป็นสกาตัวใหม่นะครับที่สามารถอัปเดตได้นะครับแล้วก็น่าจะเข้ามาราวๆเดือนปีใหม่นั่นเองนะครับพี่คิดว่าต้นเดือนมกราอาจจะเข้ามานะครับในส่วนของกระบอกนี้นะครับที่มีชื่อว่าสกาเรดดากอนนะครับผมสำหรับกระบอกนี้โคตรเท่เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของอ่าการอัพปืนพร้อมกับสถานะการเปลี่ยนแปลงนะครับผมแต่ก่อนอื่นขอขอบคุณในส่วนของเครดิต ฟรีไฟ Top New กันนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นนะพี่ก็ต้องบอกก่อนนะคือพี่เคยลงไปแล้วนะครับในส่วนของอ่าตัวนี้นะครับผมแต่คลิปนี้จะมาให้ดูแบบในส่วนของตัวเต็มเลยนะครับไม่มีส่วนอื่นมาเกี่ยวข้องนั่นเองนะครับผมเนาะในส่วนแรกนะครับผมในส่วนของปืนสกาตัวนี้นะครับเลเวลหนึ่งนะครับจะมีทั้งหมดเจ็ดเลเวลด้วยกันให้เราอัพสถานะนะครับผมบอกก่อนว่ามันเป็นกิจกรรมของสายเติมนะคงจะไม่ใช่ของสายฟรีนะครับผมสำหรับ ในส่วนของเลเวลหนึ่งนะครับนี่ลักษณะปืนจะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนจะมีในส่วนของทางด้านเอฟเฟกต์นะครับประมาณนี้เลยนะเห็นไหมอ่าแล้วก็มีปลาฉลามนะครับอยู่พันท้ายปืนนะครับแล้วก็มีคีบนะอันนี้เป็นในส่วนของเลเวลหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของเลเวลสองกันครับว่ามีรายการอัปเดตนะครับในส่วนของเลเวลสองนะครับที่มีการอัปเดตนะครับก็คืออ่าป้ายแสดงสถานะนั่นเองเมื่อเราฆ่าได้นะครับก็จะขึ้นชื่อนะครับแบบสีน้ำเงินแบบนี้เลยเหมือนเราซื้อสิทธิ์ขั้นสูงเลยนะครับแต่สามารถใช้ได้เฉพาะปืนสกากระบอกนี้กระบอกเดียวเท่านั้นนะครับนี่คือความสามารถพิเศษในส่วนของเลเวลสองนั่นเองนะครับบอกเลยใครมีเนี่ยโคตรโก้นะครับโคตรเท่เลยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเลเวลสามครับในส่วนของเลเวลสามก็จะมีในส่วนของการอัปเดตในตัวปืนเพิ่มเติมนะเห็นไหมในส่วนของหัวฉลามนะครับจะมาอยู่ทางปากกระบอกปืนแล้วนะครับทุกคนแล้วก็จะมีแสงเอฟเฟกต์ค่อนข้างจะเท่เลยนะครับแล้วก็มีลูกแก้วอยู่ทางด้านหลังแบบนี้ด้วยนะครับนี่ประมาณนี้เลยในส่วนของเลเวลสามนะครับต่อไปในส่วนของเลเวลสี่นะครับก็จะมีในส่วนของเป้านะครับผมที่เพิ่มเข้ามาหรือว่าเวลาเรายิงศัตรูนะครับจะมีคล้ายๆกับฉลามนะครับมันมางับนั่นเองนะครับผมนี่เป็นความแตกต่างนะครับผมระหว่างปืนเลยนะครับผมปกติก็จะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรขนาดนี้นะครับผมก็มีหลักๆอยู่ไม่กี่อ่าไม่กี่อ่าปืนเองนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับความสามารถพิเศษของ เลเวลสี่นะครับผมในส่วนต่อไปเลเวลห้านะครับเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างของเลเวลห้าละกันว่าจะมีอะไรแตกต่างกันบ้างครับในส่วนแรกของเลเวลห้าเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของแรง recoil นะครับเห็นไหมเมื่อถีบแล้วจะมีเอฟเฟกต์อยู่ทางปากกระบอกปืนนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับนี่หูคือแบบโคตรสวยเลยนะครับและยังไม่พอเพียงเท่านั้นนะครับในส่วนของเลเวลห้ายังมีในส่วนของเอฟเฟกต์ของอ่าเราได้ kill ด้วยนะครับนี่ในส่วนของเอฟเฟกต์เราได้ kill นี่ครับก็จะขึ้นมาแบบฉลามพุ่งขึ้นมาเลยนะครับแบบมางับศพนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าโคตรเท่เลยนะครับบอกเลยถ้าเป็นของสายเติมอีกทีคงจะดีน่าดูนะครับคิดว่าน้องๆหลายคนคงอยากได้ปืนนี้กันแบบมากๆเลยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับสำหรับสกากระบอกนี้นะครับผมพี่คิดว่ามันจะมาในส่วนของต้นเดือนมกรานะครับผมเนาะในส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเลเวลหกนะครับเดี๋ยวมาดูความสามารถพิเศษของเลเวลหกกัน ในส่วนของความสามารถพิเศษของเลเวลหกนะครับจะเพิ่มในส่วนของ skin ปืนเลยนะครับสังเกตดีๆเห็นไหมอ๋อประมาณนี้เลยนะครับแล้วรู้สึกว่าจะมีครีบเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็มีแสงเอฟเฟกต์เหมือนฟ้าผ่าด้วยนะครับเป็นแสงสีขาวๆนะครับปนสีแดงนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับบอกเลยว่าเลเวลหกก็เท่แล้วนะครับทุกคนอ่าแล้วมันก็มีการเพิ่มค่า stat ไปเรื่อยๆด้วยนะครับทุกคนนะโอเค ในส่วนของปืนประมาณนี้เลยต่อไปเลเวลเจ็ดครับเลเวลเจ็ดเนี่ยขั้นพิเศษที่สุดมีอะไรบ้างนี่มีการอัปเดตถึงสองอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวปืนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของท่าทางนะครับผมเดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของตัวปืนเพิ่มเติมก่อนนี่จะมีครีบแบบงงง้างเลยนะครับเห็นไหมจะมีครีบเพิ่มเข้ามานะครับแล้วเอฟเฟกต์พวกแบบแสงวุบวับวุบวับจะเยอะขึ้นนะครับแล้วก็มีดวงแก้วเนี่ยคล้ายๆตาฉลามเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งดวงนะครับและยังไม่พอเพียงเท่านั้นนะครับทุกคนในส่วนต่อไปนะก็ยังจะมีในส่วนของท่าทางอ่าในส่วนของท่าทางเลเวลเจ็ดนะครับผมจะได้รับในส่วนของท่าทางฟรีๆเลยนะครับ เป็นท่าทางเรียกปืนนะครับผมสามารถได้ฟรีๆเลยนะครับเมื่ออัพตันถึงเลเวลเจ็ดนะครับประมาณนี้เลยนะครับแบบเฮ้ย come on เข้ามาดิ baby อะไรประมาณนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมคือมันเท่มากๆเลยนะครับวันนี้ที่พี่ขออนุญาตย้อนคลิปให้ดูแล้วกันนะประมาณนี้เลยนะครับก็คิดว่าน้องๆหลายคนคงชอบน่าดูนะครับผมสำหรับเจ้าปืนสกากระบอกนี้นะครับผมที่จะเข้ามาเร็วๆนี้เนาะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันละกันว่ามันจะเป็นกิจกรรมของสายฟรีหรือสายเติมนั่นเองนะครับผมเนาะประมาณนี้เลยในส่วนของกิจกรรมอัปเดตปืนนะครับผมเนาะเอาละครับเดี๋ยวเรากลับเข้าไปในเกมกันต่อเลยดีกว่าครับไปในส่วนของเกมนะครับในวันนี้ที่พี่จะมาบอกนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนในส่วนของอันนี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากสมัครเป็น creator หรือว่าคนที่อยากทำในส่วนของช่อง YouTube เกี่ยวกับ ฟรี Fire นะครับนี่เขาสามารถรับสมัคร ฟรี Fire Creator คนใหม่แล้วนะครับรายละเอียด ฟรี Fire Creator คืออะไรคือโครงการที่มีเพื่อรวบรวมนักสร้างคอนเทนต์หรือคนทำคลิปนั่นเองหรือ creator เกม ฟรี Fire โดยทีมงานจะมีการสนับสนุนอ่าสนับสนุนด้วยด้านเกมไอเทมนะครับผมและสิทธิพิเศษต่างๆรวมถึงการจัดการกิจกรรมนะครับผมต่างๆเพื่อช่วยในการพัฒนาศักยภาพของ creator ให้สามารถเติบโตเป็นนักสร้างคอนเทนต์ที่แข็งแกร่งในอนาคตเพียงแค่มีช่องและทำคอนเทนต์ ฟรี Fire ก็สมัครได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะคลิกเข้าไปดูกิจกรรมนี้มันจะอยู่ในหน้ากิจกรรมประกาศนะครับเขาเปิดรับสมัครหน้าใหม่แล้วนะครับผมนานๆทีจะเปิดรับนะครับทุกคนเมื่อเข้ามาแล้วนะครับนี่มันจะมาให้กรอกเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นใบสมัคร ฟรี Fire Creator เลยนะครับผม ฟรี Fire Creator คืออะไรก็อย่างที่เราได้อ่านไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็สิทธิพิเศษสำหรับคนที่เป็นอ่า creator ที่เขารับแล้วนะครับก็จะได้รับอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยไอเทมสนับสนุนจากทีมงานมีอะไรบ้างมีเพชรนะครับมีเพชรประจำสัปดาห์มีนู่นมีนี่มีนั่นให้นะครับรวมถึงมีบัตรสร้างห้องให้ด้วยนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับผมเมื่อเราแบบอ๋อมีข้อกำหนดที่ครบตามที่เขาบอกนะครับผมจะได้รับในส่วนของระลึกที่พิเศษเฉพาะสมาชิกนะครับในส่วนของเสื้อและหมวกเนี่ยพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่ก็ได้มาแล้วนะครับได้ในส่วนครบรอบปีใหม่ปีที่แล้วหรือเปล่าอย่างไงนี่แหละแต่ในส่วนของโล่นะครับต้องครบ หนึ่งแสน sub นะครับผมเขาจะแจกโล่ให้เราฟรีๆเลยนะครับในส่วนของอ่าการสมัครเป็น Free Fire Creator นะครับผมเนาะเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็น่าจะมีความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด Subscribe ไว้พี่ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับเจอกัน อี พี หน้ากันอีกเช่นเคยสำหรับ อี พี นี้พี่ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย